แล้วมาบัดนี้นั่งสิพันนาเรื่องสังขารธรรมบ่มันเที่ยงแม่เอ๋ยสังขารธรรมเป็นของบ่เที่ยงมันฝูงทานในหำฮ้อนอย่าสินอนเกินพ้นเกิดเป็นคนในคิดธรรมสังขารธรรมเป็นของบ่เที่ยงแท้แปรปิ่นปิ่นหมุนโลกนี้เป็นวุ่นวุ่นหมุนเปลี่ยนคือดุมเกียนเวียนแต่ความเก็บเป็นแก่ชราตายลมพากันจมลงพื้นสาครแม่น้ำใหญ่ไผบงวันคิดพ่อกำเกี้ยวเข่าหลังทุกขังคือความไข่เก็บเป็นเกิดพยาธิอุบาทกินเลนตองยาแก้กะบ่มีเพิ่นว่าโลกอันนี้เปรียบดังสาครพวกเขาพากันลงลองลอยทะเลกวางมีแต่พากันเล่นสาครแม่น้ำใหญ่พากันลอยลองเล่นบ่มีเอื้อเอาหาอวิชชานมาหุ่มบังใจบ่มีซองเห็นแล้วตัณหาปกห่อไว้ใจเจ้าซองบ่เห็นข้าสิได้เลือกเว้นจากก้าวแถลงไขพอให้เป็นแสงไฟ ส่องยังแย่งไตไผผู้ฟังลำคอยสังขารทำไม่คิดทำพากันจำจือไว้ ไปหน้าหำฮ้อนโลกอันนี้แห้งฮ้อนเปรียบดังไฟเผาปะลุงเอ้ยมีแต่เมามัวทุกเวทนาเด้อเสียนสันอย่าพักกันเมาเซอละเมอไปมันสิคำทางแล้วความแก่เก็บไว้ไข่อันใดแท้กะแลนมาความฉลาดมันมาเข้าหูตาฟังผมกะงอกแก้มกะบอกคู่ความตายซ้ำกะบ่ยังอันนี้จังมันมาลาสังขารน้อบ่มันแกนมัจจุมันของผาแพ้ อย่าแก่จะอยู่ใส มีแต่พากันไข่ไตไปลดสัวความทุกข์โศกมันบ่มัว มัวให้ใส่แต่กันสังขารเป็นอย่างนั้นให้จะหำฮ้อนคิดอย่าไปติดยังกามไม่หำฮ้อนเด้อไปหน้าอย่าสิไปหาเล่นเก็บเป็นของมีโทษประโยชน์ทั้งเบื้องหน้าหาได้ละสู่คนมรรคผลนิพพานพุนบุญของเฮา ให้สร้างก่อ พ่อแม่เอ๋ยพากันตกแต่งไว้ ในเบื้องไฟธรรมมอนสินำเฮาพ้นความชราบ่ตามไตทั้งความเจ็บป่วยไข้บ่ตามพ่อและแห่งเฮาตื่นนุ่งเศร้าให้ตักบาตรจังหันยามกลางเว้นในทรงเพนคอยคำพากันจำศีลหาภาวนาอย่าได้ขาดอย่าประมาทลบล้างทำพระเจ้าสั่งสอนนอนในพากันไหวไปมาคิดทำศีลธรรมบ่ลบล้างสีไม้ห่างดอกหมูมานกินท่านพากันสั่งสำเภาไว้ทาคีโอคะยาวยานกวางกระแสเวิงฟังชนพากันขนของขามทะเลหลวงไอ้มุมฟัง ทุกขังอนิจจังอย่าได้ติดใจสนตามกุลแมงเฮาอย่าสิเมามัวสร้างกรรมเวรขมาใส่เรื่องสุราเมรัยของลามกสัวซา สิพาให้จุมจุมถ้าผู้ใดอยากมุมโอคะสงสารให้เจ้ากินท่านไปอย่าสิแพงเพี้ยนไว้อย่าสิไล่ล่าเว้นศีลธรรมพระเจ้ากล่าวบาดว่าข้าวหมอดเมียนสิไปพอ แม่นบอนดีจำไว้แน่คุณยายเอ้ยเอ้ยนอ เอ้ยนอ